JOBITV ภูมิใจนำเสนอ
เอาละครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเกม Roblox นะครับใน map นะครับ Chapter 2 นะเป็น map ที่เราหนีจากปั๊มน้ำมันมานะครับ ก็จะเป็นการบุกรุกในยามค่ำคืนนะครับนะอันนี้เรา เล่นกันเลยแล้วกัน ตอนนี้เราก็ได้กลับมาจากปั๊มน้ำมันแล้วตอนนี้เราต้องเดินกลับไปที่บ้านครับ เปิดประตูเลยครับ เอาล่ะกลับบ้านมาก็ทำความสะอาดบ้านเลย
ทำไมบ้านเรา สกปรกช่วงนี้นะ กินอะไรทิ้งไปหมด โอ้ ขยะเยอะจัด
โอเค เรียบร้อย เฮ้ยพักเหนื่อยหน่อยป่ะ โอ้โห พักเหนื่อยได้ไม่นาน ต้องล้างจาน ไม่ได้ล้างมานานเชื้อราขึ้นจานเต็มหมด เราเป็นคนสะอาดแต่ด้วยดิคราวนี้ก็ นะ ห้องน้ำ ไว้ หมาเห่า ไปรับจุ้ย โอเค จุ้ยเข้ามาเลยลูกจุ้ยเข้ามาหลบฝนดีกว่าแน่เป็นหมาชิบะซะด้วยดิ โจอี้ เราเรียกว่าจุ้ย ผมมากินอาหารซะด้วย อ่ะไหนๆก็ไหนๆละเราไป ล้างหน้าซะหน่อยแล้วกันโอ้ ยอดสุดยอดน้ำมาเป็นกลมๆ เปิดประตูไว้เปิดประตูไว้ เฮ้ยเป็นไรจุ้ย อ๋อโอเค ลูกบอลอยู่ไหนนะ ไม่ได้อยู่ในโรงรถนะอันนี้ อยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่นี่หว่า ห้องใต้ดินเฮ้ย นี่ไง จุ้ย ลูกบอลมาแล้ว เอาไป จุ้ย เขียวหมากฝรั่งหรือเปล่า <laughs> เป่าลูกโป่งซะ
Clean up close โอเค เต็มไปหมด โอ้โหเป็นคนเยี่ยมมากนะ ก็เก็บได้ทีละอันแล้วเนี่ยหรือเปล่าไหนลองเก็บดูสองอันอันนี้ ปุ๊บไม่ได้ พอดีไม่มีในห้องน้ำนะทีนี้ โอ้โหจะเยอะไปไหนเนี่ย บ้านหลังก็ใหญ่ไปด้วยเลย ไอ้จุ้ยครับเสื้อมาดี อันนี้คือถ้าเกิดมีแบบว่าเสื้ออยู่ในชั้นใต้ดินแล้วก็ว้าวซ่าเลยทีเดียวเชียวเนี่ยขออนุญาตไปดู โอเคลงรถโอเค นึกว่าจะเลี่ยนแล้วฮะ
เสื้อตัวท้ายหรือเปล่าโอเค ลูบหัวลูบหัวได้ไหม เฮ้ยจุ้ย แกตายแล้วอย่างนั้นเหรอ นี่ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องนอนนะครับ Go to bed ไป เฮ้ย เฮ้ยจุ้ย แกเป็นอะไร โอ้ย อ่าน ไม่นะจุ้ยคำดาว โอเค เฮ้ยประตูปิดเอง ไปเราต้องไปล็อกหน้าต่าง แวะอยากดูทีวีขึ้นมา <laughs> ไม่ ในห้องนอนอีกบานหนึ่ง เฮ้ยเหี้ย โอ้โห มาบานท้ายซะด้วย จุ๋ย ช่วยด้วยจุ๋ย ในตู้เย็น โอเค เข้าไมโครเวฟซะครับ เดี๋ยวตู้เย็นด้วยเดี๋ยวละลายหมดเดี๋ยวไม่เย็นเดี๋ยวตู้เย็นไม่เย็นนะครับ S S อ้าว มีคนแฮกทีวี เฮ้ยอยู่ดีๆไฟก็ดับแต่ทีวีเปิดติดได้ยังไงวะ เฮ้ย กำลังมันๆเลย โอเค บรรยากาศวังเวงเหลือเกินโทรหาตำรวจเดี๋ยว ครับ ลิงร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 ิง ฉันคือ police คุณมีเรื่องร้ายเหตุใดไหมนี่ มันมีปีศาจนะครับ น่ากลัวมากครับมันไล่ล่าผมอยู่ตอนนี้ คุณพูดจริงเหรอใช่แล้วมันจริงแน่นอน เฮ้ยอย่าแกล้งอะไรโง่ๆแบบนี้นะโทรมาแกล้งอะไรไม่รู้ อ้าวไอ้ตำรวจ แล้วทีนี้ก็ลำบากอะเดไฟก็แดงขึ้นมาไง ออกประตูได้ไหม ไม่ได้หรอ เราต้องไปเผชิญหน้ากับมันอย่างเงี้ยนะ ทีนี้ก็ลำบากเลย ปีศาจมันล็อกอะไรอะ The monster locked you in find a way out หาทางออก มีอาหาร มีนม มีไฟฉาย ดีเลยโคบาฮ่าฮ่า ปั๊บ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  พกโคบาไว้ อุ้ย จุ๋ย อุ้ยมันมีรอยเท้าแต่ว่า จุ๋ยลูก อุ้ย หลังประตูมีอะไรป่ะ ฮันแน่ไอ้เฮ้ยเฮ้ยจุ๋ย เป็นไรไหมลูก เราจะซ่อนในนี้ดีไปนะ เรามีสองทางเลือกว่ะ งั้นเราเลือก run away ก่อนแล้วกัน อันนี้คือวิ่งหนีก่อนแล้วกัน อุ้ยอะไรอ่ะ โอเค อ่าฮะอันนี้คือจบแบบ good ending เหรอ โอเค ในเมื่อมัน good ending ก็ผมก็ไม่จำเป็นนะครับไม่จำเป็นจะต้องไปเล่นแบบหลบซ่อนนะครับนะขอบคุณมากครับผมที่รับชมกันมานะครับ เอาไว้เจอกันใน part หน้านะครับ part หน้าจะเป็น chapter 3ก็คือเป็นแบบ นะครับ chapter 3รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายนะครับ